เด็ดมัดแรก จงโชคดี
เจนงไก่สดครับ
สาม สองหนึ่งไป ไปไป ดันไปดันไปอย่าพึ่งไป อ่า
ไปได้ครับ
ได้รุ่นได้เฮ รูปลักษณ์แบบนี้
เจ๊นงไก่สด
บ่ทันในฮอดปอประกาศสิทธิ์เบิดแล้วนะครับ
หอดใส่ละ รอเวลาครับ
การวางหาง ที่หลายโชคไขมันมัน
อิสระสาธุครับ
อิสระสาธุจากเมืองกัน ขอให้ทุกท่านจง โชคดี สาม สองหนึ่งไป
โอ้ก็ปล่อยแห้งแท้
ไปได้
ไปได้เสย
ไปได้ดี ไม่ลืมนึกตัด มือเสียวตลอดแต่ก็ไปได้ นะลุ้นกันละท่าน
โอ้ ขึ้นสูงแห้ง ขอเมฆแล้วครับ ตรงเดงตรงเตงไปก็ไปได้ครับ อิสระสาธุ รอเวลาครับ
ตกใกล้ๆได้หลายๆ
สายพินครับ
ขอทีมงานสายพิมพ์ จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป อ้าวอ้าวอ้าว ไปได้ อึบอึบโอ้ยไปว่าแมน
โอ้ย ควันมาพิษ
ไปว่าแมนอ่า เครื่องบินลบ ลูกปืนเถอะเนาะ กับลุ้นกันท่าน ลุ้นกันเบิ่งกันไปเรื่อยๆนี่แหละเขาเอิ้นว่าบั้งไฟโคกก้านกล้วย
สายพินครับ
ลบอย่างบุญเพิ่นน่ะ นะลุ้นกันไป
รอเวลาครับ ซ้ายพิน
ไม่ลำแต่ล้ม
ขอทีมงาน
เก่งเจริญครับ
เปิ้ลนคร ชัยการยาง
คือบวกหลายแท้
เก่งเจริญ จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ดันไปดันไปดันไป เอาไปได้
ไปได้อีกแล้ว โอ้ไฟ โอ้ยลมมาทางนี้เดี๋ยวนี้
ก้มมากหน่อยสำไหน ลีลาการลงลงแบบไหนเบิ่งกันไป กับจากที่เมื่อช้างเผือกนะครับขยับไม่ทัน
เดี๋ยวละครับ องศาพอประมาณครับ
นี้หลาย
สร้างเผือกครับ
ขอทีมงานช้างเผือก จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ที่รี่เลย สุดยอดของการเดินทางครับขึ้นงามเลยครับบาง เขาเมฆโอ้ยบ่เห็นคอยเห็นข้างนะครับ
โอ้ย
ใส่ล่ะ
โอ้ยข้อดี
โอ้พี่ มาพี่ละ
ข้อดีข้อดี
เอ้ย งามแฮง เอ้ยคองามเลยครับ ช้างเผือก คองามครับรอเวลาครับช้างเผือกครับ
ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆปอประกาศสิทธิ์
ปอประกาศสิทธิ์ครับ
อ่า ขอทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป อ่า คือคือแล้ว
ลำดาบเรียบร้อยครับ
โอ้ยน้องเอ้ยโตเลย อ่า อ่า กับรูปลักษณ์รูปลักษณ์แบบนี้ ลำรุนแรง
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
เนอะ เอวอ่องเลย ลูกเลย ทางทีมงานกระทำดีที่สุดแล้ว
รอเวลาครับปอประกาศสิทธิ์ครับลำดับรุนแรงครับผ่านแล้วผ่านเลยครับ
ซุปเปอร์เฮงแปดแปด จงโชคดี
ซุปเปอร์เฮงแปดแปดครับ
สาม สองหนึ่งไป ลงเด้อน้องไงเอกเลย อ่าไป
ออกลมครับเขาเมฆ
ดันไป มากหน่อยก็ไปเบิ่งกันไป นมสังได
บ่เห็นเลย
ผมสังไดเบิ่ง
ครับด้านมาข้างล่างหน่อยหนึ่งครับรอเวลาครับองศาพอประมาณ แอดเทวดาครับ
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ย กองดากไปเลย
ฟังไม่จำได้แล้วลูก อ่ะ
กองดากไป
เอาไว้เข้าไว้เข้าทางกล้องเร็ว
ไปแบบนั้นเนาะ บ่แน่นอนเนาะพอเนาะ
อ่ะ ทำออกมาแล้วนะ ได้หลาย
เท่าสำหน่อยครับ
ผู้เฒ่าซ้ำน้อย ขอจำนวนจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไปดัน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 ไปไปมันสุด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  ที่รี่เลย เป็นงามแห้งครับ รอที่โชคที่หมายแล้วครับวันนี้เข้าเมฆไปเรียบร้อยแล้วครับ ผลติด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 ขึ้นเลยครับครับรอเวลาครับพอเมฆเรียบร้อยเท่าสักหน่อยครับ
สารเบิกฟ้า
ไพศาลเบิกฟ้าครับบวกแก้แดเบิกฟ้าครับ
ในน้ำเจเดเบิกฟ้าจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไอ้คนผู้ให้เดินบางใดกระสุดป่านโจกหก
ที่รี่เลย
โอ้ยกากจานดาด
ขึ้นงามครับ
ฮ่าฮ่า
เขาเมฆเรียบร้อยครับ
โอ้ยจะเป็นกึ่งงาม จะเป็นกึ่งงามตาตกใกล้ๆในนี่หลาย
เทพสมพรครับ ราคามหาโหดหกสิบสิบวิ
เทพสมพรบวกเจ๊แดงสั่งลุย ขอให้ทุกท่านจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
โอ้ยที่รี่เลย
ไปลูกป้า
หมุนแต่ตองแล้วครับสุดยอดครับ
สุดยอดในการเดินทาง
สุดยอด สมกับที่เพิ่นนำ
ที่ลี่เลย
ชิงเงินล้าน สุดยอดกันในทางเทพสมพรที่รีเขาเรียบร้อยครับก็เห็นข้างข้างครับรอเวลาครับ หนุ่มกทมครับ
ยี่ห้าอะไรยี่ห้าอะไร
หนุ่มกทมบอกเอาเถียนครับ
จากอำเภอเขืองใน ตำบลขอทอง เมืองอุบลจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
หางแกงวืดบาทครับ ต้อมได้บ่ ที่รี่เลย
หาง กับนี่เสียวเด้ออ่ะเบิ่งกันไปท่าน เบิ่งกันไปเลยละ
เมื่อนี้ที่รี่ครับ หนุ่มกทมบอกเอาเถียว
โอ้ยเสียว
เอาเมฆเรียบร้อยครับ
โอเค อ่ะ
รอเวลาครับ
ลงตาตา ทำเวลาได้หลายๆขอทีมงาน
สิงห์บอลปลาครับ
จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป
ไป
ไปลูกมา
ไปให้มันได้
เฮ้ย งงงากงงงากแต่กะ
ไปได้ครับ เข้าเมฆเรียบร้อยไม่มีใครเห็นดอก
เสียงยัง
รอเวลาครับ
สองหนึ่งไป
คุณลำไยครับ
ที่นี่เลย
ที่นี่เลยครับ คุณลำไยบอกอเฉลิมพล จำมับ
ล่างดีๆ
อ่ะติดติดแล้วครับ
ยังไหล ยังดันพุท
รอเวลาครับ คุณลำไยครับกด